อื่นก็อันตรายนะ ถ้ารถไม่รู้จะเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เพราะเป็นทางหลวง
นี่นะคะ หมอหนุ่มก็ได้ออกรถใหม่นะคะ เป็นรถมือสองนะคะ ในราคาที่หลักหมื่นก็ไม่แพงนะคะ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากนะคะ ในอยู่ในสภาพ
ทำไมไม่ซื้อมือสามจะได้ถูกกว่านี้อีก
ที่สวย
เอามือสี่ดีกว่ามั้ง
เออมือมือสี่มือห้าไปเลยเอา
มีมือสามมือสี่
มันจะได้ถูกหนักเข้าไปอีก
นี่นะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะคะ หมอหนุ่มเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าหมอหนุ่มเผื่อไปซื้อของซื้ออะไรที่เต่างอยนะคะ หมอหนุ่มก็ออกรถส่วนตัวนะคะ คือนี่ค่ะ
ดีนะครับ
รถคันนี้หมอหนุ่มซื้อมาในราคาหมื่นสองนะครับ
คงเป็น
โอนเรียบร้อยแล้ว
ราคาไม่แพงนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะคะ
ขี่แล้วรองรับสามร้อยโลไม่มีปัญหา
มันวิ่งมันวิ่งได้เร็วเท่าไหร่
ปฏิมา
เก้าสิบหน่อยๆไม่กล้าบิดถึงร้อยครับอันตราย
เกินร้อย
เก้าสิบหน่อย
เก้าสิบหน่อยๆ
ถ้าเกินร้อยนี่อาจจะโค้งไอ้
ใช่ใช่
ภูเขายนต์เลย
ก็ถือว่าเร็วเนาะ
ทะเบียนรถมีอันนี้คือโอนได้ใช่ไหม
มีเล่มเรียบร้อยหมดแล้วครับ
มีเล่มเรียบร้อย
สองหกเจ็ดสอง
เอฟ ซี ถามว่าทำไมซื้อมาถูกจัง
ก็ผู้หญิงขี่เขาคงแบบช่วงโควิดมันเขาคง
เขาอาจจะอาจจะร้อน
ต้องใช้ตังค์ครับ
อาจจะต้องใช้เงินใช้อะไรก็เลยรีบ
ผมดูในเฟซครับ
ขาย อันนี้ซื้อมาในเฟซเหรอ
ในเฟซครับเฟซที่มีขายพวกรถอะไรพวกนี้ครับ
แล้วโอนโอนก็ได้ด้วยใช่ไหม
โอนนะครับเพราะว่าที่แรกผมดูอ่ะผมไปติดตามว่าผมดูในกรุงเทพกรุงเทพใช่ไหมแล้วดงหลวงมันเด้งขึ้นมาไงเพราะว่าดงหลวงมุกดาหารนะผมก็เลยกดเข้าไปดูปรากฏว่าไอ้พรบเขาต่อเมื่อเดือนที่แล้วเดือนมีนา
ผมมีโฆษณา
ผมก็เลยเอาเลยเพราะว่าการที่ต่อไปแล้ว
มีโฆษณา
มันก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับผมก็เลยให้เขาเอารถมา
สร้างรายได้
ไว้ที่เลยรถกระบะส่ง
ผมยังกดไม่หมดเลยนะ
ที่เลยบ้านโอนเลย
โอนแล้วก็ไปที่ขนส่งมุกดาหาร
ถนนเป็นเนินนะเวลาขับแล้วจะเมามันนะเป็นเนินเป็นคลื่นคลื่น
แล้วผมก็ลองเลยจากนี้ไปขนส่งมุกดาหาร
มันมอง
ปรากฏว่า
หน้าขับ
มันดีทุกอย่างเลย
speed
ใจทุกอย่างเลย
สวัสดีค่ะพี่สาวมนทา
แต่สภาพคิดว่าน่าจะโอเคนะ
ค่ะก็
เออยู่ขายต่อไหม
ครับ
ให้กำไรสักพัน
นี่นะคะรถมอไซค์หมอหนุ่มซื้อนะคะ ซื้อในราคานะคะหนึ่งหมื่นสองพันบาทนี่นะคะ
ก็ไปมาเจอ
ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และใช้ได้นะคะ สวยนะคะค่ะ
ตรงตรงด้านหลังนะฮะ
นี่นะคะ
กะจะปั่นจักรยานจากนี้ไปภูเก็ต
ทะเบียนอะไรนะ
ครับ
สองหกเจ็ดสอง
กับทะเบียนรถนะคะสองหกเจ็ดสองนะคะ
จังหวัดมุกดาหารนะครับ
นี่นะคะ
สภาพโอเคครับ
สร้างรายได้คลิป
ประหยัดน้ำมันไหม
สภาพยังสวยนะคะ สภาพยังสวยมากนะคะ
ประหยัด
ขอบคุณมากค่ะพี่ปราณี
ก็ขี่ได้ได้ใจครับ
นี่นะคะ
วันนี้ก็
ก็ไปไปสกลนครสี่สิบโลวิ่งได้ประมาณเจ็ดเที่ยวครับ
เลื่อนมาข้อความ
เพราะว่าไปก็สี่สิบโลใช่ไหมครับ
ข้อความใหม่
สบายเลยทีนี้ไปซื้อของซื้ออะไรไม่ต้องซื้อรถไฟแล้ว
นี่นะคะ
ต้องเหมารถไฟ
ค่ะต่อไปก็หมอหนุ่มเวลาไปซื้อของที่เตางอยก็ไม่ไม่ลำบากเรื่องรถแล้วนะคะ ก็สามารถไปได้อย่างสะดวกสบายนะคะ
ร้อยหมดแล้วนะคะ
สบายหน่อยแล้วตอนนี้
ก็คือไม่มีอะไรแล้วค่ะเมื่อเช้า
เห็นกันเยอะเลยใช่ครับ
ว่าก็สร้างของก็ทำก็
กดไลค์กดติดตามช่อง
ก็บอกรถทำ
ขอบคุณมากครับที่ทุกท่านที่กดไลค์ให้ครับ
ก็คือถ้าเราทำทุกวันเราก็ไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ
ถ้าได้มาเนี่ยจะเอาไหม
วันนี้อากาศดีมากที่การพยาใช่ค่ะเนี่ยค่ะทำนิดๆหน่อยๆด้านหน้า
อันนี้ครับ
เนี่ยค่ะ
ก็สับสับไปสับกันมาได้
อะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
แต่ครั้นี้ก็จะ
นะคะอันนี้ก็รถกำลังเดินทางมานะคะ
เพราะมันยังไม่เต็ม
พังงา
เต็มแล้วก็เก็บ
ก็มีภูเก็ตพังงาแล้วก็สุราษฎร์เกาะพังงา
ก็
เพราะว่าจะไปดู
พอดีพอดีป้าไลฟ์ขายของด้วย
เขาบอกนวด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 แต่ว่าตอนนี้ช่วงมันมีโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องชะลอไปก่อน
จ้าขอบคุณนะคะพี่การพยา
รถพร้อมแล้วแต่คน
ไม่ได้สนใจ
ยังไม่พร้อมครับ
คนคนยังไม่เต็มครับยังไม่เต็มร้อยครับ
ก็ยังไม่เต็มร้อยไม่ไหว
เพราะเราได้รับ
ครับผม
นี่นะคะ
ขอบคุณนายโพด้วยครับและพี่เสือและก็ทุกคนที่ช่วยยกเต็นท์ขึ้นมานะครับ
ผมจะยกแต่เมื่อคืนนะครับ
มัวแต่เก็บของเอาเอาใส่ถุงดำเนาะ
เมื่อเช้าเนี่ยผมเมื่อเช้าหมอหนุ่มหมอหนุ่มไปไหนครับหมอหนุ่ม
เก็บของใส่ถุงดำอยู่ครับ
ผมว่าจะมาขอน้ำร้อนนะหมอหนุ่ม
ครับ
นี่นะคะก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์หมอหนุ่มเราไปดูทะเบียนกันนะคะพี่
ว่าจะ
พี่จัน
บอกว่าจะยกไหมจะยกไหมมันจะมันจะเลยแล้วมันจะท่วมแล้วนะ
เสร็จไปอีกหนึ่งเรื่องครับเสร็จไปอีกหนึ่งเรื่อง
ขออนุญาตนะหมอหนุ่ม
เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก
นี่ เอฟ ซี ดูนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะก็เป็นทะเบียนรถนะคะ
มีแต่ดิน
นี่นะคะก็สามารถสอบถามหมอหนุ่มได้นะคะค่ะ ก็วันนี้เรามาที่ร้านหมอหนุ่ม แล้วหมอหนุ่มก็บอกแล้วนะคะ หมอหนุ่มซื้อรถนี้มาเพื่อใช้
ทุกอย่างก็ผ่านพ้นด้วยดีครับ
เบรกอะไรก็ใช้ได้ดีใช่ไหมหมอหนุ่ม
ดีครับขับได้สามร้อยโลลองดูแล้วครับ
โอ้ขับได้สามร้อยโล
สามร้อยโลก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมขับได้สามร้อยโลนะคะ ก็ถือว่า
เมื่อสองวันที่แล้วนี่ครับ
อ๋อหมอหนุ่มไปไหนตั้งสามร้อยโล
ก็ขับไปมุกดาหารแล้วก็
ผมว่าเตรียมมา
สกลนครขับไปวนไปวนไปมา
อ๋อสมพอแต่ไม่เห็นอยู่ร้าน
ครับ
อืม
ไม่กล้าขับไปไกลมากวันนั้น
ค่ะ
แต่ว่าขับไปขับมาวนไปวนมานี่
ค่ะ
ได้ถึงสามร้อยโล
สวัสดีค่ะคุณการะเกดที่ส่งหัวใจมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะเนี่ยนะคะ ก็หมอหนุ่มก็จัดแจงเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งร้านทุกอย่างเลยนะคะ ขยับเข้ามาแล้วยกเต็นท์เข้ามาหนีฝนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามท่านกดไลค์เจ็ดร้อย
เนี่ยนะคะ
เจ็ดสิบสองไลค์นะคะ
หมอหนุ่มก็เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะอ้าวนี่เราก็มาได้มาชมวิวเรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่นะคะ
หอมไม่อยู่แล้วครับผมช่วงเช้า
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปที่
ร้านในเมืองส่งของ
สวัสดีค่ะ คุณดารา สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะนะคะ เราจะเดินไปโหลดคลิปก่อนนะคะ นี่นะคะ ดูองค์ปู่นะคะ ดูองค์ปู่นะคะ เราไปโหลดคลิปกันนะ นี่นะ
ขอบพระคุณหลายๆนะทำดีต่อไปแอดครับผมขอบพระคุณหลายๆนะอันนี้จริงผมเป็นคนนะเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนนะครับนะเพื่อน ยูทูบเบอร์ด้วยกันนะนะมีน้ำใจด้วยนะทุกคนแหละเนาะ ใจมาผมจะมีน้ำใจน้ำนะ เราดีตอบเขาแล้วนะถ้าเขาไม่ดีตอบคืนก็งานก็เข้าแล้วนะฮะนะ ใครทะเลาะกับผมนี่ซวยนะฮะนะ ผมจะบอกให้ถ้าใครทะเลาะกับผมนี่ซวยมากเลยนะฮะนะ แมนครับ ไม่เริ่มก่อนดีแล้วนะครับนะ แต่ถ้าเขาเริ่มก่อนเมื่อไรละงานนี้แหละนะงามไส้นะครับนะ งามไส้เลยพี่น้องนะ โอ้อากาศดีดีพี่น้องนะวันนี้คาดว่าน่าจะร้อนทั้งวันนะฮะนะ เพราะว่าดูแล้วเหมือนเหมือนไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลยพี่น้องดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าซะก่อน
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ